สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้วันที่ 26 มิถุนายน 2565 ค่ะ นะคะ สาวดำกำลังจะ ไปที่ อำเภอเมืองพลนะคะ กำลังจะไปที่อำเภอเมืองพลค่ะ จะไปซื้อ ข้าวสาร นะคะ แล้วก็ไปซื้อ ปลาทู นึ่ง ค่ะ แล้วก็ไปเอาอะไรล่ะ ไปเอาหญ้า นะคะ เพราะว่าฝนตกหนักมาก ครั้งละ2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง 2-3 วันละเว้นวันเดียวก็ตกนะคะ จะเอามาปิด ไอ้ตรงไอ้กระท่อมศาลาค่ะ กันไม่ให้ฝน สาด เข้าไปเปียกข้างในนะคะ ค่ะก็เลย จะมา ไปที่อำเภอเมืองพลค่ะ ถึงจะมีหญ้านะคะ แถวแถวนี้ไม่มีหญ้านะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจเลยนะคะที่ให้กับสาวดำค่ะ เราจะอยู่คู่กันไปตลอดนะคะ สำหรับตัวเลขนะคะ ที่น่าจะเป็นไปได้ ใครจะว่ายังไงสาวดำก็ไม่ทราบ แต่ส่วนตัวของสาวดำแล้ว สาวดำก็ ชอบเลขแม่ย่าสีดาจันทร์นะคะ เพราะว่า งวดแรกท่านมาให้ นะคะ ท่านมาบอกในฝันในนิมิตนะคะ ท่านก็มาบอกว่า 02 เลขล่างนะลูกเอ๋ย นะคะ งวดแรกเลยค่ะ สาวดำก็ ยังไม่มั่นใจว่าใช่แม่ย่าสีดาจันทร์จริงไหม งวดที่สองท่านก็มาเขียนให้ 092 นะคะ แล้วก็เลขล่างท่านเขียน 25 ก็บนมาออกล่าง ถ้าเราซื้อเราก็ซื้อ 25 แล้วก็ 92 92 กับ 25 มาก็ถือว่าถูกแม่นนะคะ งวดนี้นะคะ สาวดำท่านมาเขียนให้ สาวดำมองไปก็เป็นเลข 250 แต่พอหยิบมาแล้วมันก็คล้ายก็พลาเป็นเลือนลางเหมือนกับเป็น 350 นะคะ สาวดำก็บอก FC ชัดเจนเนาะแล้วก็เลขล่างท่านให้0 03 03 หรือ 30 นี่แหละ นะคะ อันนั้นพูดถึงที่ตัวสาวดำชอบนะคะ แต่ว่าก็ไม่รู้จะเป็นบนหรือเป็นล่าง เลขของพ่อปู่ศรีสุโธท่านก็ให้ อะไรนะ804 หรืออะไรเนี่ยจำไม่ได้นะคะ แล้วก็มี พ่อปู่แม่ย่าก็ให้เลขมามันคล้ายๆกันนะคะ ของตะเกียงก็เหมือนกันสาวดำก็เลย ก็ชอบอยู่ค่ะแต่พูดถึงว่าถามใจสาวดำนั้น สาวดำจะชอบ อย่าลืม เลขแม่ย่าสีดาจันกับทะเบียนรถสาวดำนะคะ สาวดำได้รถออกมางวดในงวดนี้นะคะ งวดเมื่อกี้ออก07นะทะเบียนรถสาวดำ067นะคะ6067นะคะถ้าสาวดำซื้อเหมือนสมัยก่อนสาวดำก็จะซื้อทะเบียนรถ นี่แหละค่ะกับเลขแม่ย่าสีดาจันเนี่ยแหละค่ะพูดถึงว่าถ้าสาวดำซื้อ นะคะ มันเป็นความชอบส่วนบุคคลเนาะเป็น ความชอบส่วนตัวค่ะท่านผู้ชม เลขมีเยอะแยะมากมายนะคะโอ้ย สมัยแต่ก่อนมันก็ดังแค่ ตัวเดียวสองตัวเพราะว่ามันไม่มีโลกโซเชียลเนาะ สมัยแต่ก่อนมันไม่มีโซเชียลแล้วมันก็ไม่มี YouTube แล้วมันก็ไม่มี คนทำช่องหวยเยอะแยะมากมายกับทุกวันนี้ ไม่ว่าแต่จะเป็นพวกคน เราที่ดูหรือคนที่ชอบซื้อหรือแม้แต่เจ้ามือหวย <laughs> ก็ดูกันหมดทุกคนค่ะ นะคะเจ้ามือหวยก็เลยตัดสินใจอั้นมาเสียเป็น 20-30 ตัวเลยกว่าจะถึงวันออก นะคะ กว่าจะถึงวันออก มันก็เลยเปลี่ยนแปลงที่จะให้มันเป็นเหมือนเดิมไม่ได้แล้วล่ะค่ะท่านผู้ชม นะคะแต่ละงวดมันก็อั้นไม่ต่ำจาก 20-30 ตัวไปกลับก็60 ตัวค่ะท่านผู้ชม <laughs> นะคะ มันเป็นแบบนั้นน่ะเราไม่รู้จะทำยังไงล่ะใช่ไหมก็มันเป็นแบบนั้น ค่ะมันเอาคืนไม่ได้แล้วล่ะค่ะมันจะให้มันกลับไปเป็น เหมือนเดิมก็เป็นไปไม่ได้แล้วนะคะ จะให้มันเป็นไปกลับไปเป็นเหมือนเดิมเป็นไปไม่ได้แล้วค่ะมันจะต้องเป็นอยู่แบบนี้ นะคะเพราะว่ามันยุคไฮเทค นะคะยุค ไอเขาเรียกอะไรล่ะเป็นยุคโลกโซเชียลนะคะมันก็จะเป็นแบบนี้ <laughs> นะคะ ลอตเตอรี่ก็แพงแต่คนก็ต้องซื้อ ลอตเตอรี่เนี่ยคนจะซื้อกันเยอะมากแพงก็ซื้อเพราะว่าหวยใต้ดินน่ะมันอั้นเยอะมาก <laughs> อั้น 30 ตัวไปกลับก็เป็น60แล้วเวลาซื้อต้องซื้อบนซื้อล่างอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นซื้อลอตเตอรี่เนี่ยโอเค ถูกปั๊บไปขึ้นเงินได้ตามร้านในตลาดได้เลย แล้วก็แน่นอนกว่ากันไม่มีการโกงเนาะ <laughs> ทีนี้มันจะว่าจะทำยังไงล่ะคะเพราะว่า คนชอบซื้อน่ะใช่ไหมล่ะ เราก็ยอมรับว่าเราชอบซื้อชอบดูชอบเล่น ใช่ไหมล่ะมันก็เป็นไปตามนั้นแหละค่ะ นะไม่รู้ว่าจะทำยังไงเนาะ เพราะฉะนั้น ก็ใช้สติใช้ปัญญาของตัวเองนะคะ เราคิดว่าเราชอบตัวไหนล่ะเราซื้อตัวนั้นตัวเดียวพอค่ะ ลอตเตอรี่ สมมุติว่าเราชอบ03เราก็ซื้อลอตเตอรี่03แล้วก็30พอแค่นั้นแหละค่ะ นะคะเพราะว่าเราก็จะได้ไม่หมดตังค์ไม่ถูกเราก็หมดน้อยถ้าถูกเราก็ยังได้พอมาหมุนบ้างอย่างเงี้ยแหละนะคะ การเงินการทองก็ยิ่งหายากนะคะ สาวดำก็เพิ่งจะได้รถมาเป็นงวดแรก อย่าลืมทะเบียนรถสาวดำนะคะ6067นะคะเราก็ซื้อ60 67 07อะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะ พูดถึงกันเนาะ ตามที่สาวดำว่าเนี่ยนะคะ <laughs> ค่ะ ขอบคุณไปยังFC ภาคใต้นะคะขอบคุณเจ้าภาพภาคใต้นะคะ ก็จองมาหลายงานทีเดียวนะคะเป็นงานสินค้ามั่งเป็นงานแต่ง ก็มีนะคะแต่ส่วนมากทางใต้นี่งานเพราะว่าถ้าเขาเปิดปุ๊บอย่างเงี้ยก็จะมี งานเยอะนะคะก็จะมีงานบวชงานแต่งงานเลี้ยงงานสังสรรค์ งานคณะครูอาจารย์นายอำเภอ อะไรเงี้ยนายกอบต.สจ.อะไรเงี้ยค่ะ ทางใต้ยอมรับนะคะเพราะว่าสาวดำเคยไป หากินอยู่ทางใต้เป็นนักร้องนี่แหละค่ะ นะคะก็ไป รับงานอยู่ทางใต้ก็โอ้โหอยู่ได้หลายปีค่ะเพราะว่าทางใต้นี่ งานอะไรเขาก็จะจ้างนักร้องนะคะถ้าสมมุติว่า เราเป็นนักร้องอยู่ในดวงใจของคนใต้เนี่ยเขาจะจ้างค่ะ งานบวชก็จ้างงานขึ้นบ้านใหม่ก็จ้างนักร้อง ค่ะงานแต่งงาน แม้แต่งานศพนะคะงานศพก็ยังจ้างนักร้องไปแสดง ญาติเสียหรือพ่อแม่เสียหรือใครเสียก็แล้วแต่ในวงตระกูลเขาเนี่ยเขาก็จะจ้างนักร้องไปร้อง ตอนทำบุญเก็บกระดูกทำบุญ ประจำปีเขาก็จ้างนักร้องไม่เหมือนทางภาคอีสานภาคกลางนะคะ ทางภาคบ้านเรานี่จะจ้างเป็นงานละปีละหนึ่งครั้งอ่ะอย่างทำบุญเก็บดูกครั้งหนึ่ง นะคะแล้วก็งาน งานอะไรล่ะงานเข้าพรรษา ออกพรรษาแต่ว่างาน ขึ้นบ้านใหม่ งาน แต่งงาน มีโชคมีลาภถูกหวยถูกเบอร์จ้างนักร้องจ้างนักแสดงเนี่ยไม่มีนะคะ ก็จะมีจ้างเป็นหลักเลยก็จะมีงานเจ็บดูกนะคะงานเจ็บดูก งานปีใหม่ นะคะแล้วก็งานใน ออกพรรษาเข้าพรรษาอย่างนี้แหละค่ะ นะคะ แต่ทางใต้นั้น จ้างศิลปินทุกงานงานบวชงานแต่งงานเลี้ยงงานสังสรรค์งานต้อนรับ เจ้านายคนใหม่ งานโยกย้าย คนใหม่มา จ้างนักร้องไปเลี้ยงสังสรรค์ต้อนรับอย่างเงี้ยค่ะคือมันอยากคนละอย่างเลยนะคะเรียกว่างานนี่มีแทบทุกวันเลยค่ะเพราะจ้างทุกงาน แม้แต่เวลาเขาถูก ลอตเตอรี่ถูกหวยถูกเบอร์เขาก็จ้างนักร้อง ขึ้นบ้านใหม่ก็จ้างนักร้อง พิธีมั่นยังจ้างนักร้องเลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ญาติโกโหติกาเสียก็จ้างนักร้องค่ะ คือต้องจ้างนักร้อง นั่นเลยกินเลี้ยงกันตามนะคลับตามโรงแรมตามหมู่บ้านเขาก็จ้างนักร้องค่ะ ว่าทางใต้เขาจะเป็นแบบนั้นนะคะเป็นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรที่สาวดำไปร้องเพลงอยู่ภาคใต้ทำมาหากินอยู่ภาคใต้ก็ไม่ได้ไม่มีครอบครัวไม่มีอะไรนะคะก็อยู่กับน้องหมาก็เช่าคอนโดอยู่ก็มีงานตลอดค่ะตอนนั้นสาวดำก็ไปร้องเพลง มีเพลงใต้มาออกมาเป็น10ชุดเลยค่ะชุดแรกเลยก็คือชุดชู้ในตู้ผ้านะคะ แล้วก็มาอีกหลายชุดเลยทีเดียวค่ะ จะนะคะชุดชอบเมืองใต้ชอบสะใจหรือไม่ชอบ แล้วก็ชุด หลักนองไม่ต้องยบ เมียล่วงห่วงพัวนะคะแล้วการงานเพลงคืนสุขให้ปลายดำควัน แล้วการงานเพลงรอยนี่แล้วการงานเพลง ชอบแข้ง แล้วก็ชอบคนใต้โอ้ยเยอะแยะ <laughs> นะคะสาวดำไม่ได้พูดนานแล้วนะคะมาจากใต้ตั้งแต่ปี 2550น่าจะเป็น54เพราะว่า53นั้นน้ำท่วมยกใหญ่นะคะ นะสาวดำก็กลับมาภาคอีสานปี54แล้วก็ มีงานรับตลอดแต่ว่าลงไปเอาค่ะ เอารถลงไปนะคะถ้ามี5งาน10งานก็ขับรถลงไป แต่ก่อนก็ไปเช่าไป เปิดเป็นร้านอาหารให้น้องชายร้านอาหารข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่างเป็นร้านอาหารตามสั่ง อยู่ที่นู่นเลยค่ะแต่ก่อนนะคะสาวดำอยู่ที่นั่นนะคะอยู่ที่ภาคใต้นะคะแล้วก็เอาน้องสาวน้อง เอาน้องชายน้องสะใภ้เอาลูกเอาหลานไปเปิดร้านอาหารอยู่ที่นู่นล่ะ นะคะอยู่กับสาวดำก็ไปกับน้อง เลโต้ น้องชิสุน้องหมานะคะน้องชิสุเลโต้ต่อมาก็เป็นมะขามน้ำค้างต่อมาก็เป็นโตโต้ต่อมาก็เป็นยาย่าเงี้ยแหละค่ะ ชีวิตของสาวดำนะคะจะอยู่อย่างนั้นแหละค่ะ แต่ตอนนี้ก็เขาเปิดล็อกแล้วนะคะโควิดโควัดก็ไม่มีแล้วนะคะมีแต่ไข้หวัด ก็นะคะหลายๆคนก็จับกลุ่มกัน นะคะ มีงานแสดงสินค้าก็เริ่มติดต่อหานักร้องนะคะสาวดำก็รับไปไว้แล้ว10 กว่างานนะคะก็คงจะต้องลงไปภาคใต้แล้วค่ะทีเนี้ยนะคะ ส่วนตัวเลขอย่าลืมนะคะงวดวันที่1 กรกฎาคม2565อย่าลืมนะคะเลขแม่ย่าสีดาจันทร์นะคะ250 350แล้วก็03น่ะนะคะ แล้วก็อย่าลืมทะเบียนรถสาวดำค่ะ ขอทุกๆท่านโชคดีนะคะ